สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นี่ครับ มันดงพี่น้อง มันดงเนาะครับเนาะ นี่มันดง พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 5-6 ไร่แหละพี่น้อง ประมาณ 6 ไร่ พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดหม่องนี่ ที่นี่ นี่แหละครับ เฮ็ดงานหลายอย่างเนาะครับเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์คาไปเฮ็ดนาข้าว กลับมาอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งแต่ละ จากมันงามๆ พี่น้อง มันติดทุกต้นเด้ มันสำปะหลังติดทุกต้นพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เป็นแถวเป็นแถวอยู่พี่น้อง มันเป็นแถวอยู่ แต่ว่าวัชพืชมันขึ้นหลาย พวกหญ้า หญ้าราชินี หญ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นหญ้าหยังเนาะ หญ้าราชินีกับพวกวัชพืชนั่นแหละ พวกหญ้ามันขึ้นหลายพี่น้อง หญ้าหูกระต่ายพี่น้อง หญ้าหูกระต่ายนี่กับหญ้าราชินีนี่ครองแชมป์เลยพี่น้อง ป่ามันนี่ จักเป็นจั่งใด หม่องนี่เด้ ขึ้นหลายพี่น้อง ถ้ามันมีน้อยๆ เฮาเอาถากรุ่นเอาก็ได้พี่น้อง ถ้ามีสักไร่นี่บ่ต้องกำจัดอย่างอื่นพี่น้อง ถากรุ่นเอาก็ได้ ถ้าเฮาถากรุ่นหรือว่าเฮากำจัดวัชพืชนี่ หญ้าซุมหญ้าเฮาก็เอาไปให้งัวได้พี่น้อง หญ้าหูกระต่ายเนี่ยงัวกินเด้ แต่ว่าหญ้าราชินีนี่บ่มีหยังกินดอก ถ้าเป็นหญ้าราชินีนี่ งัวก็บ่กินพี่น้อง <laughs> มันเหม็นขิว แต่ว่าถ้าเฮาพ่นยาฆ่าหญ้านี่ กำจัดวัชพืชด้วยการพ่นยาฆ่าหญ้านี่ มันโดนยาเบาๆ หรือว่าโดนยาอ่อนๆ มันก็ตายเด้ หญ้าราชินีพี่น้อง กำจัดง่าย ยาหยังก็ตายเบิดละ หญ้าราชินี พวกอินทรีย์ พวกกำจัดหญ้า ยากำจัดหญ้าอินทรีย์มันก็ตายพี่น้อง หญ้าหูกระต่ายกับหญ้าราชินีนี่ ซุมอ่อนๆ แบบนี้นี่กำจัดง่ายอยู่พี่น้องนี่ มันก็เลยจ่อยลงพี่น้อง มันก็บ่อ้วนเด้ ถ้าวัชพืชมันขึ้นหลายแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ถ้าเฮากำจัดหญ้าแล้ว มันจะถืดขึ้นพี่น้อง วิธีการถ้าหญ้าฮกๆ แบบนี้หลายๆ แบบนี้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ลองใส่สารเคมีเนาะ มันการเฮ็ดไฮ่นาบางทีมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ในส่วนของการใส่สารกำจัดวัชพืช สารเคมีพี่น้อง ถ้าเฮาจำเป็นอีหลี หรือว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้ ก็ให้ระมัดระวังในการพ่นพี่น้อง เพราะว่าซุมนี้ สารเคมีซุมนี้มันอันตรายเด้พี่น้อง ตายผ่อนส่งเพิ่นว่า เป็นมะเร็งโดยบ่ฮู้สึกโตพี่น้อง สารมันจะสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาป้องกันบ่ดีเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาป้องกันดีๆ เวลาเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีก็หนึ่ง ถุงมือพี่น้องต้องมีละ ปล่อยปลาบ่ได้เลยพี่น้อง ถุงมือเนาะครับเนาะ สอง รองเท้าบูทพี่น้อง รองเท้าบูทแบบนี้นี่เห็นบ่ รองเท้าบูทเอายาวๆ จักหน่อยพี่น้อง อย่างที่สาม ผ้าแมสผ้าปิดจมูกพี่น้อง อย่างที่สี่ก็แว่นตาพี่น้อง กันยากระเด็นเข้าลูกกะตงกะตาเนาะครับเนาะ บางทีใบมงใบไม้มันดีดออกมา อย่างที่ห้าพี่น้อง อย่าฟ้าวกินอีหยัง เฮาพ่นยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้วเฮาค่อยมากินพี่น้อง ล้างมือล้างไม้หยังให้เรียบร้อยแล้วค่อยมากินเนาะครับเนาะ อันนี้เห็นมันจังซี่พี่น้อง เห็นมันจังซี่เด้ พ่อใหญ่กานต์ลองกำจัดวัชพืชนี่ ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นี่ล่ะ พ่อใหญ่กานต์ลองมาพ่นสารเคมีกำจัดวัชพืชพี่น้อง ลองกำจัดวัชพืช มันฮกแบบนี้ละพี่น้อง หญ้ามันฮกแบบนี้ละ ประมาณบ่ฮอด 2 อาทิตย์หรอก ประมาณอาทิตย์ปลายนี่ล่ะ ประมาณบ่ฮอด 10 มื้อ เอ้า ประมาณ 7-8 มื้อนี่พี่น้อง นี่ เบิ่งหม่องนี่ เห็นบ่ ห้าคูนี่พ่อใหญ่กานต์พ่นกำจัดวัชพืชไปพี่น้อง เบิ่งมันติล่ะ มันอ้วน มันสมบูรณ์ขึ้นมาหลายเติบเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นแถวคือเก่าพี่น้องนี่ เห็นบ่ มันก็จะอ้วนคือเก่านี่ เห็นบ่ เพราะหยัง เพราะว่าเฮากำจัดวัชพืชพี่น้อง แต่ว่ามันน้อยอยู่ เวลาเฮาพ่น เฮาก็ต้องระมัดระวัง ใส่ฝาครอบใส่หยังให้เรียบร้อยเด้พี่น้อง ถ้าเฮาฉีดสูงเกินไปนี่ มันโดนใบโดนมันอ่อนๆ แบบนี้ มันลั่ง ถึงมันบ่ตายมันก็ลั่งเด้พี่น้อง ใบมันก็จะหุ้นลง ใบมันก็จะหุ้นลง อันนี้ ตัวนี้บ่แม่นโดนยาเด้พี่น้อง แต่ว่างัวมากิน <laughs> งัวหลายพี่น้อง งัวมากินพี่น้อง งัวมากินนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังพี่น้อง นี่ มันห้าคูพี่น้องนี่ ห้าคู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคูพี่น้อง ฝั่งนี้ข้างเดียวนี่ ฝั่งนี้พ่นมาแล้ว พ่นได้ข้างเดียวพี่น้อง เพราะว่าพ่นคูมานี่เนาะ แกว่งมาฮอดนี่ ฝั่งนี้ก็เลยหญ้าฮกเลยพี่น้อง ก็ลองเบิ่งพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่า อันนี้เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าเฮาจำเป็นต้องฉีดสารเคมีเนาะครับเนาะ พ่นสารเคมีก็ให้ระมัดระวังโตนี้ละ ให้ระมัดระวังเรื่องสำคัญแบบนี้ละพี่น้อง อย่าไปป๋าอย่าไปปล่อยในเรื่องของการป้องกันเจ้าของเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่จำเป็นก็อย่าไปใส่พี่น้อง ถ้ามันบ่จำเป็นก็อย่าไปใส่เนาะครับเนาะ อันนี้ พ่อใหญ่กานต์กำจัดวัชพืชแล้ว ต่อไปก็จะหว่านปุ๋ยแล้วเด้อพี่น้อง เอาปุ๋ยมาหว่านพี่น้อง ปุ๋ยรองพื้น ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะใส่ปุ๋ยรอบเดียวจักพี่น้อง จะใส่ปุ๋ยสูตร 0 5 30 นี่ล่ะพี่น้อง ปุ๋ยระเบิดหัวนี่ล่ะ ปุ๋ยระเบิดหัวนี่เป็นระเบิดหัวมันเด้พี่น้อง เหมือนกับปุ๋ยตัวเดียวกับปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวนั่นแหละ เพราะว่ามันมีตัวกลางกับตัวท้ายเนาะครับเนาะ 0 5 30 พุ้นพี่เด้อพี่น้อง ถ้าเฮาใส่แม่ปุ๋ย 0060 เลย มันบ่มีตัวกลาง ตัวหน้าพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะผสมยูเรียคือเก่าพี่น้องนี่ เอายูเรียมาผสมคือเก่า โตหน้ามันพี่น้อง 2-1 พ่อใหญ่กานต์จะลองผสม 2-1 2-1 แล้วก็จะเอามาหว่านพี่น้อง พอหว่านแล้วพ่อใหญ่กานต์จะไถกลบเด้พี่น้องนี่ จะไถกลบขึ้นคู จะไถกลบยกร่องใหม่พี่น้อง จะไถกลบร่องนะ เฮาหว่านปุ๋ยเรียบร้อย เฮาก็จะไถกลบพี่น้อง ไถกลบ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนว่าจะจ้างเขามาไถกลบ หรือว่าใช้รถไถน้อยมาไถกลบเนาะครับเนาะ รอเบิ่งซะก่อน นี่ครับ มันก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยรอบแรกพี่น้อง จะเป็นการใส่ปุ๋ยรอบแรก อันนี้มันได้ 1 เดือนนี่พี่น้องนี่ มันได้เดือนหนึ่งนี่ละ มันได้ 1 เดือนเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ แต่ว่าหม่องนี่พ่อใหญ่กานต์หว่านขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้นพี่น้อง เบิดนี่ หว่านขี้ไก่รองพื้น หว่านขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้น ซุปีหญ้าบ่ขึ้นหลายปานนี้เด้พี่น้อง หญ้าบ่ขึ้นหลายปานนี้เด้ หญ้าราชินี หญ้าหูกระต่ายเนี่ยบ่ขึ้นหนาตึ๊บแบบนี้เด้ เป็นเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์หว่านขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้อง ถ้าเฮาหว่านขี้ไก่อัดเม็ดแบบนี้ เฮาต้องพ่นยาคุมหญ้าเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์บ่ได้พ่นยาคุมหญ้า พ่นอยู่พี่น้อง ตอนแรกนี่พ่นยาคุมหญ้าอยู่ แต่ว่าพ่นแบบบาง พ่นแบบอ่อนน่ะนะ พ่นแบบบาง มันเอาบ่อยู่พี่น้อง เวลาเฮาพ่อใหญ่กานต์พ่นมื้อนี้ ตอนกลางคืนฝนตกบัดนี้ มันสะล้างลงไปเบิด เฮ็ดให้หญ้าเกิดบัดนี้ พอหญ้าเกิดแล้ว นี่แหละครับ มันเอาบ่อยู่พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้มาเบิ่งมานำเนี่ยนะ บ่ได้มาเบิ่งมานำพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็เข้านา เฮ็ดนาจนแล้วพี่น้อง เฮ็ดนาจนแล้ว ช่วงนี้ก็พอมีเวลาก็เลยมาเบิ่งเมื่อวาน พอมาเบิ่งเมื่อวานแล้ว โอ้ย บ่ได้แล้วพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ลองมาพ่นเบิ่งนี่ 2 อาทิตย์ก่อนเนาะครับเนาะ พอมาพ่นแล้ว มันดีพี่น้อง ประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะครับเนาะ มันดีขึ้นมานี่ เบิ่งแต่ละเนี่ย มันดีขึ้นมาพี่น้อง เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมากำจัดวัชพืชพี่น้อง กำจัดวัชพืช แต่ว่าบ่ต้องไปเร่งมันพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดพ่นยาฆ่าหญ้าก็พ่นผู้เดียวพี่น้อง ป้องกันนำ เฮ็ดงานหลายอย่างพี่น้องก็ต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะ อันไหนเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อันไหนรอได้ก็รอ อันไหนที่มันเร่งด่วนเฮาก็มาจัดความสำคัญให้มันซะก่อนพี่น้อง จัดความสำคัญให้มันซะก่อน ตอนนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ต้องมาเอามันซะก่อนพี่น้อง มากำจัดวัชพืชซะก่อน เพื่อที่จะเตรียมหว่านปุ๋ยพี่น้อง เตรียมใส่ปุ๋ยรอบเริ่มต้นเนาะครับนะ รอบแรก นี่ครับ อันนี้พันธุ์มันอีแดงหรือก้านแดงเด้อครับนี่ พันธุ์อีแดงหรือก้านแดงเนาะครับเนาะ ถ้าพ่อใหญ่กานต์พ่นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ้น มันก็จะเขียวแบบนี้เบิดซุต้นพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่ามันจะบ่รุนแรงปานนี้นะ เผลอคราวเดียว 7 มื้อหญ้าขึ้นปื๊ดเบิดเลย <laughs> มื้อนี้ก็พ่อใหญ่กานต์ก็มาพ่นพี่น้อง พ่นสารเคมี พ่นละพี่น้อง กำจัดวัชพืชเนาะครับเนาะ ถุงมือถุงไม้เรียบร้อย แต่ว่าพ่นเพิ่งมาได้ตอน 11 โมงนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะเข้าในเมืองเนาะครับนะ เข้าในเมืองซะก่อน เพราะว่าไปเอาไดนาโมลงสีมันมุ่นพี่น้อง มันบ่ติด พ่อใหญ่กานต์ก็เลยต้องไปซ่อม เอาไปไว้ร้านซะก่อน เดี๋ยวจะบ่มีโรงสีสีข้าวเนาะครับนะ นี่พ่อใหญ่กานต์ก็พ่นได้ 10 คูพี่น้อง ฮอดนี่แล้วเด้ ฮอดนี่แล้วพี่น้อง ถ้าเฮามาพ่นเต็มมื้อก็บ่เกิน 2 มื้อแล้วพี่น้องนี่ พ่นยาน่ะ เพราะทางพุ้นมันห่างพี่น้อง ทางพุ้นน่ะมันห่าง หญ้ามันอ่อนพุ้นน่ะ หญ้ามันต่ำพี่น้อง หญ้ามันน้อยๆ หญ้ามันบาง มันบ่หนา มันมีหนาแต่ช่วงนี้ นี่ ที่พ่อใหญ่กานต์ซี้เนี่ย หม่องกกไม้มานี่แค่นั้นเด้ ที่มันหนาๆ พี่น้อง แถวพุ้นมันหญ้ามันบาง มันพ่นเร็วอยู่ดอก นี่ละ มันหนาซุ่มนี่ละพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็พ่นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ซุ่มหนาๆ เนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นพี่น้องมาเฮ็ดเต็มมื้อเบิ่ง เอารถอีแตนมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาน้ำมาสักถังหนึ่ง ถัง 200 ลิตร ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปหั่นละพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แล้ว แล้วแล้วก็เฮาก็มาหว่านปุ๋ยไถกลบพี่น้อง สูตรเริ่มต้นซะก่อน ถ้ามันได้ครบ 3 เดือน เฮาก็ค่อยเข้าเดือนที่ 4 3 ถึง 4 เดือน เฮาก็มาพ่น เฮาก็มาใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าว เอ้ย ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวมันไปเลยพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งซะก่อนว่าพ่อใหญ่กานต์คิดภายหน้าซะก่อน คิดไปเบิ่งอนาคตซะก่อนว่าอาจจะมีเวลาหลายปานใดเนาะ ถ้าบ่มีเวลาหลายปานใด พ่อใหญ่กานต์ก็จะ นี่ละ ใส่รอบเดียวเลยพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเอามาเจอกันใหม่กับมันสำปะหลังครับ สวัสดีครับ